สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับผม อ่าวันนี้มีความรู้สึกอ่าอย่างไรบ้างครับที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมค่ายในครั้งนี้ครับผม
ดีดีใจครับดีใจมากๆเลยเพราะว่าตั้งแต่ชื่อโครงการแล้ว โครงการ อ่า ก็สร้างความสุขให้เด็กแล้วก็ทำดีด้วยหัวใจ สามคำเนี้ย ทั้งเด็กดีเด็ก อาสาก็ต้องทำมาให้ความสุขนะครับ แล้วก็วันนี้ได้เดินดูกิจกรรม แล้วก็ได้ร่วมทาสีกับเด็กๆด้วย ทุกคนตั้งใจทุกคนมีความสุขอย่างชื่อโครงการจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้พวกเราเด็กและเยาวชนมีเวลามีเวทีนะครับ ที่จะทำสิ่งที่ดีนะครับ ก็จะลดในเรื่องที่ไม่ดีไม่ถูกต้องไปได้ ซึ่งขอชื่นชมนะครับในส่วนของประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอหาดสำราญด้วยแล้วก็หัวหน้าทีมงานทุกท่านนะครับ ที่ทำโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาเพื่อเด็กและเยาวชนของเรา แล้วก็ชื่นชมอีกอย่างหนึ่งในวันนี้นอกเหนือจากอำเภอหาดสำราญและเครือข่ายเด็กและเยาวชนทั้งจังหวัดเนี่ยก็มาร่วมกัน อันนี้เป็นการสร้างมิตรสร้าง ความเกื้อกูลที่ดีซึ่งกันและกันขอชื่นชมครับรู้สึกดีใจมาก
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่าครับอ่าท่านนี้นะครับก็จะเป็นท่านนายอำเภอหาดสำราญครับผม ส่วนท่านต่อไปนะครับ ก็จะเป็นผอโรงเรียนบ้านทุ่งกอครับผม
ท่านปลัดอาวุโส
ท่านปลัดอาวุโสค่ะ ของอำเภอสำราญค่ะ
ครับอ่าท่านนายอำเภอมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับผมที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมค่ายของพวกเราในครั้งนี้นะครับ อ่าก็คือเป็น โครงการค่ายจิตอาสาสร้างความสุขให้เด็กและเยาวชนทำความดีด้วยหัวใจนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ทำในส่วนร่วมกันก็คือจะเป็นจิตอาสาพระราชทานครับผม
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตรังสภาเด็กและเยาวชนของอำเภอหาดสำราญ นะครับจริงๆแล้วกิจกรรมในวันนี้เนี่ย เอ่อเป็นกิจกรรม ซึ่งเราทำ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เอ่อเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเนื่องเนื่องเนื่องจากวันนี้ เป็นวันสำคัญของชาติ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คือเป็นวันสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองซึ่ง กิจกรรมของอำเภอ จะไปพัฒนาที่ หินลูกช้างหมู่ที่สาม ตำบลบ้าหวีแห่งนี้แต่แต่เพื่อให้กิจกรรมที่ ของสภาเด็กและเยาวชนกับกับของทางอำเภอได้ร่วมกิจกรรมกันก็เลย เอากิจกรรมทั้งสองมามาร่วมพัฒนาโรงเรียนบ้านทุ่งกอ ซึ่งกิจกรรมที่น้องๆสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตรังและสภาเด็กและเยาวชนของอำเภอหาดสำราญ ได้ทำ กิจกรรม จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเหมือนกันนะครับ ก็เลยเชิญหัวหน้าส่วนราชการ เชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่นะครับมาร่วมกิจกรรมกับน้องๆซึ่งต้องขอชมเชยนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์แล้วก็ได้ประโยชน์กับทั้งสภาเด็กและเยาวชนเองที่ ที่น้องๆเด็กและเยาวชนจะได้ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติในลักษณะของจิตอาสานะครับแล้วก็ ในกิจกรรมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ร่วมกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน
ต่อไปนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนึ่งของ
ครับก็ สำหรับโรงเรียนนะครับก็ ยินดีและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ สภาเด็กและเยาวชน ของอำเภอหาดสำราญนะครับได้เลือกโรงเรียนเป็นสถานที่ที่จะดำเนินกิจกรรมของพวกเรานะครับ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ทางเรียนก็เห็นแล้วครับว่า เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะครับกับสังคมกับเด็กนักเรียนนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะครับก็ คือทำให้พวกเรานะครับ สภาเด็กและเยาวชน ได้เห็นคุณค่าของตัวเองนะครับทำให้เราเห็นว่าเรามีประโยชน์ต่อสังคม มีประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับและก็อีกอย่างกับการที่ ได้มีส่วนร่วมกับองค์กรของรัฐหรือว่าองค์กรของเอกชนนะครับก็บ่งบอกถึง ความรู้จัก ใช้ กับส่วน ความร่วมมือนะครับในการ ร่วมพัฒนานะครับซึ่งเป็นที่สิ่งที่จะทำให้พวกเรานะครับสามารถดำเนินกิจกรรมไปได้อย่างรู้วัตถุประสงค์นะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี นะครับก็คงต่อไปคงจะ ให้น้องๆนะครับ ดำเนินกิจกรรมนี้ไปอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อประโยชน์ของสังคมครับ
ขอบคุณมากค่ะ